ขอเชิญท่านเที่ยวชมหัตถกรรมที่บ้านนายางใต้ บ้านชนเผ่าลื้อเนาะเป็นทางคอนกรีตเนาะ เป็นปูเบตงเนาะ ปูเอาปูนซีมังแหละมาเฮ็ดมาปู สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะตอนนี้บาวซอนอยู่ที่ บ้านบ่มเนาะเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางตอนนี้กำลังสี เมื่อบ้านเนาะนี่เป็นเส้นทางไปเมืองง่อยเนาะเมืองท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงของแขวงหลวงพระบางเนาะ บ้านเกิดของบาวซอนแม่นอยู่ระหว่างทางไปเมืองง่อยจะมีทางแยกเนาะนี่เห็นปะ มีทางแยกพี่น้อง มีทางแยกไปเมืองง่อย <coughs> ทางแยกก่อนที่จะไปเมืองง่อยเนาะ เป็นทางดินแดงเนาะ จะมีป้ายบอกเนาะ จะมีป้ายบอกเนาะขอเชิญท่านเที่ยวชมหัตถกรรมที่บ้านนายางใต้เนาะ มีป้ายบักใหญ่พี่น้อง ขอเชิญท่านเที่ยวชมหัตถกรรมที่บ้านนายางใต้ บ้านชนเผ่าลื้อเนาะ จะมีทางแยกอยู่นี่ จากทางแยกนี่เข้าไปหาบ้านกับ8 กิโลเมตรเนาะ เข้าไปทางหน้านะมันไปเมืองง่อยเนาะ เมืองง่อยกับบ่ไกลประมาณ10 กว่ากิโลเมตรเนาะ10 หรือ 20แหละบ่แน่ใจปานใดประมาณนี้พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางไป นายางเนาะ บ้านชนเผ่าลื้อบ้านที่ เป็นบ้านท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์เนาะในการตำหูกตำแผ่นแพเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเราเดินทางเข้าไปในบ้านเลยเนาะว่าจะเป็นอะไร อันนี้ก็เป็นเส้นทางมาแต่เมืองน้ำบากมาแต่หลวงพระบาง ประมาณ130 กิโลเมตรพี่น้อง เข้าไปเที่ยวบ่พลาดเนาะ เพราะว่าในบ้านจะมีโฮมสเตย์ มีโฮมสเตย์พี่น้อง ให้ นักท่องเที่ยวสามารถพักนำประชาชนได้ แล้วก็ ภายในบ้านจะเป็นบ้านชนเผ่าลื้อ ที่เขาเจ้าเฮ็ด หัตถกรรม ตำหูกตำแผ่นแพเนาะเป็นอาชีพ ผู้ใดยังบ่เคยมาก็สามารถมา เที่ยวชมได้เนาะหลังจากที่มาเที่ยวเมืองง่อยแล้วเนาะสามารถมาเที่ยวบ้านของบ่าวสอนได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าถ้าว่าบ่ฮู้เนาะก็สามารถถามไกด์หรือว่าคน ที่เขาเจ้าอยู่บริเวณอยู่ในเมืองง่อยหันได้เนาะเขาเจ้าจะแนะนำให้ ผ่านมาก็มียูทูบเบอร์ชื่อดังจากฝั่งไทยมาเที่ยวหลายท่านหลายช่องเนาะ เป็นต้นว่าช่องแม่ของออนทัวร์ ช่องเบียร์ทิพย์เนาะแล้วก็ช่อง อันแน่ออนทัวร์ก็มาเนาะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ลาวเฮาก็มีหลายคนที่มาถ่ายทำแล้วก็มาท่องเที่ยวเนาะ เป็นต้นว่าช่องบ่าวสอนนี่เนาะเป็นบ้านเกิดของบ่าวสอนเองแล้วก็ช่องประดับดิน แล้วก็ช่องอื่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ภายในบ้านอันนี้จะมีเฮือนบูฮานเนาะ เฮือนชนเผ่าลื้อทรงบูฮานเนาะที่ ยัง รักษาไว้อยู่เนาะ เส้นทางเข้าบ้านอาจจะเป็นทางดินแดงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นทางครุขระแบบนี้แหละเนาะเป็นบ่ทันได้ปูยางเทื่อ แต่ว่าก็พอไปมาได้ ก็บ่ยากพอปานใดเนาะ รถจักรรถใหญ่ก็สามารถมาได้ แต่ อันนี้ฝนตกให้ได้ น้ำท่วมขังมีผมมีพวกแต่เส้นทางนี้ในอนาคต เพิ่นมีแผนที่จะปูยางเฮ็ดทางลาดยางนะไปฮอด พุ่นละเมืองขวา แขวงพงสาลีเนาะ ถ้าผู้ใดที่จะไปเมืองขวาแต่แม่นอนาคตแต่แม่นมาเที่ยวทางเส้นนี้จะฮอดไวกว่าหรือว่าไป แขวงพงสาลีนะ มาเส้นนี้จะฮอดไวกว่าพี่น้องไวกว่าไปทางอุดมไซ เพราะว่าระยะมันไกลกว่าเนาะ บรรยากาศธรรมชาติเนี่ย ส่วนหลายจะเขาเจ้าจะเฮ็ดปลูกยางพาราเนาะพี่น้อง ปลูกยางพารา ขายแก่บริษัทจีน เพราะว่ามีโรงงาน ยางพาราอยู่บริเวณนี้เนาะเป็นของบริษัทจีนที่เขาเจ้ารับซื้อ ยางพาราพี่น้องดิ ตอนนี้รายได้หลักของ ประชาชนแถวนี้ก็ซีเมนต์กรีดยางพาราและปาดยางขายพี่น้องเลย อันนี้เป็นสวนยางพาราทั้งหมดเนาะ ตอนนี้ราคายางเป็นราคาได้เนาะราคาหนึ่ง10,000 กีบ อะไรใส่เป็นเงินบาทก็ประมาณ กิโลหนึ่ง22 บาทพี่น้องเลย บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะ ยามเช้าประมาณ8 โมงยังหรือว่า7 โมงครึ่งแล้วนี่ แต่ว่ายังมีหมอกอยู่นะพี่น้องเลย มีหมอกอากาศดีเนาะ อากาศดีมีหมอกลง นี่เป็นบรรยากาศในรอบ3 เดือนเนาะที่บ่าวสอน มายามบ้าน หลังจากที่มา ระยะบุญปีใหม่ลาวเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สองภาคทางก็จะเป็นสวนยางพาราเนาะ ยางพาราเขาจะปลูกได้10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย10 กว่าปีแล้ว กรีดยางขายก็ได้หลายปีแล้วเนาะ มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปตามเส้นทางนี้ก็สิมีหลายบ้านพี่น้อง10 กว่าบ้านด้วยแหละเนาะ มีบ้าน ห้วยเย็นบ้านนายางใต้นายางเหนือบ้านนาไม้ บ้านห้วยฮีดห้วยห้า บ้านคันลงคันเทิงน้ำด้วน น้ำขิงน้ำขันโอ้หลายๆบ้านพี่น้องไล่มาบ่หมดมีทั้ง ชนเผ่าลื้อชนเผ่าลาวชนเผ่ากึมุชนเผ่ามงเนาะ หลายชนเผ่า อันนี้เป็นบ้านชนเผ่ากึมุเนาะบ้านห้วยเย็นพี่น้อง บ้านห้วยเย็นเมืองน้ำบาก ติดกับบ้านของบ่าวสอน ชนในบ้านนี่ก็สิพากันปลูกยางพาราคือกันเนาะ ปลูกยางพาราแล้วก็เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนั่นแหละเนาะ ตอนนี้บ้านเมืองก็ พัฒนาหลายแล้วเจริญหลายแล้ว มีเงินก่อเงิน ดินหลายแล้วพี่น้องเลย ตอนบ่าวสอนยังน้อยยังอยู่บ้านนะ ไม่แต่เฮือนหลังน้อยๆนะ มุงหญ้าคามุงไม้เหี้ยไม้ซอดไปมาเดี๋ยวนี้โอ้บ่คือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ เปลี่ยนไปหลายเนาะบ้านเมืองก็มีการขยาย เฮือนก็มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ มีเฮือนก่อเฮือนดิน ประชาชนชาวบ้านก็ ชีวิตการเป็นอยู่ก็ดีขึ้นหลายกว่าเก่าเนาะ นี่เป็นบ้านห้วยเย็นบ้านชนเผ่ากึมุ แต่ว่าอยู่ในบ้าน มีวัด ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ บ้านบ่าวสอนแม่นบ้าน ไทลื้อหรือว่าไตลื้อชนเผ่าลื้อเนาะที่ อพยพหรือว่าย้ายมาจาก12 พันนา จากยุนนาน ประเทศจีนเนาะย้ายมาอยู่อาศัยอยู่นี่ อยู่บริเวณนี้ ได้ประมาณ200-300 ปีแล้วพี่น้องตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เล่าสู่ฟังเนาะ มาแต่ปางสมัยสงครามพุ่นแหละเนาะ ตะกี้อยู่บริเวณนี้จะบ่มีเฮือนคนเนาะ เป็นป่าเป็นดง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮือนซ่านบ้านซองเต็มไปแล้วพี่น้องเลย ซ่านบ้านซองเต็มมาแล้วเนาะ เรามีการขยาย บ้านเมืองขยายเฮือนซ่านออกมาเนาะ บรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติ สิประมาณนี้เป็นเขต ภูดอยเนาะพี่น้องเอ้ย เขตภูดอยบ่แม่นภูเพียงเนาะ ภูดอยแบบที่เป็นแบบภูผาแบบเมืองภูคูนอย่างก็บ่แม่นเนาะบ่แม่นแบบนั้นแบบเมืองภูคูนล่ะสูงซานโพดน่ะ บ่มีฮอดธงเพียง แต่ว่าบ้านของบ่าวสอนเนี่ยเป็นภูดอยอยู่แต่ว่าก็มีธงเพียงเนาะ มีบนเพียงบนภูแหละ ส่วนยางพาราทางนั้นพี่น้องเอ้ยอยู่บริเวณนี้เนาะ ยางพาราใครมีหลายก็ได้เงินหลาย ใครมีน้อยก็ได้เงินน้อยเนาะ ใครมีดินหลายก็ปลูกหลาย ทงนาบริเวณนี้ตอนยังน้อยนะบ่าวสอนเคยมันอยู่มาซอกหาอยู่หากินเนาะ มาหาใส่ไฟเอาเอียน อยู่บริเวณนี้ เป็นสวนยางพาราทั้งหมด นี่ห้องหน้าของบ่าวสอนเนาะ หน้าแล้ว ซ่อนปลาวะ ซ่อนปลาวะ ได้บ่ปลา
ไปเอาไปไหนวะ
ไปตลาด <laughs> ไปแอวตลาด ทางหน้าที่พี่น้องเห็นเป็นนาของบ่าวสอนเนาะ สมัยตอนยังเป็นเด็กน้อยก็เคยมานอนนา <laughs> เคยมานอนนาพี่น้องเลย จอดเบิ่งนาจังน้อยก่อน อดีตเคยนอนนาพี่น้อง <laughs> นี่นาอยู่ทางหน้าพอเลยเนาะ จะมีเถียงนา มีสามมี เถียงนาประมาณ4หลังนะตอนนี้ยังเหลือหลังเดียว อันนี้เป็นฝายน้ำล้นเนาะที่ เฮ็ดคลองเมืองเอาน้ำเข้านาเนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าเฮ็ดนาอยู่แถวบ้านของบ่าวสอนจะบ่ใช้น้ำฝนเนาะ ส่วนหลายจะใช้คลองเมืองแบบนี้เพราะอันนี้เป็นน้ำห้วย เรียกว่า ห้วยห้าพี่น้อง ห้วยห้าหรือว่าเลขห้าแหละเนาะ น้ำไหลยามฝนน้ำจะไหลแต่ตอนนี้บ่อนี้เป็นฝายน้ำล้น ในสมัยบ่าวสอนยังน้อยหั่นนะ พระเจ้าจะเฮ็ดฝายเอาไม้เฮ็ดเนาะเอาไม้มาตอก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  แล้วก็เอาไม้มาปั้นเอาขี้ดินใส่เนาะ แต่ตอนนี้ทันสมัยแล้วเอาหินผาเนาะเอา ปูนเอาซีมังมาก่อเนาะให้มัน แข็งแรงทนทานกว่าเก่าพี่น้องเลยเนาะนี่ ฝ่ายน้ำล้น ทางด้านนั้นแหละแม่นาของบ่าวสอนแล้วก็นาของป้าของลุงเนาะ พี่น้องย้อนเบิ่งบรรยากาศอันเก่าๆเนาะ อดีตอันเก่าๆเนาะยังพี่น้องเลย เดินทางต่อยังพอเทือนเทื่อเนาะ มีประมาณ 3-4 กิโลเมตร ทางลงคอยเนาะพี่น้อง <laughs> ลงคอยโอ้ ใครจะฝนบ่ตก ตอนนี้ใกล้จะฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว อยู่บริเวณนี้เนาะบ้านชนเผ่าลื้อนะ จะมีอยู่6บ้าน ที่บ้าน Nayang ใต้ Nayang เหนือบ้านห้วยห้าห้วยฮีด บ้านนาไม้แล้วก็บ้านปุงจอง บ้านปุงจองเนี่ยอยู่ไกลก็โม่เนาะ เดี๋ยวทำมีเวลาเนาะบ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเลาะ ไปเที่ยวส้มบ้านชนเผ่าลื้อ ถ้าว่าบ่มีเวลาก็สิเลาะแต่บ้านตัวเองเนาะ อันนี้เป็นบ้านชนเผ่ามง ที่เขาจะย้ายมาจากภูดอยนะ แล้วก็มาอยู่ทงเพียงเนาะ แต่ว่ามาขึ้นกับบ้านของบ่าวสอน ขึ้นกับบ้าน Nayang ใต้เนาะ ดูสิวะ บ้านเผ่ามงพี่น้อง เรือนหลังใหญ่ๆ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะทางหน้างามขนาดพี่น้องเนี่ย ตอนเช้าตอนนี้ก็8 โมงแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีหมอกลงอยู่เนาะมีหมอกลงอยู่ยังบ่เห็นแสงตะเวนตอนนี้ ตะเวนยังบ่ออกตะเวนออกแล้วแต่ว่ามันมีหมอกมีเมฆนะ บ่เห็นอย่างไร เบิ่งวิวพี่น้อง งามงามงาม บริเวณที่แต่ก่อนเนาะเมื่อประมาณ20 ปีก่อนจะบ่มีเฮือนมีซาน เป็นป่าเป็นดงมาตอนนี้เฮือนคนเต็มแล้วพี่น้อง เฮือนคนเต็มละ มีการขยายบ้านเมืองขยายเฮือนซานออกมาเนาะ ไปอยู่ทางหน้าแม่นโรงเรียนพี่น้องโรงเรียนมัธยมต้นบ้านนายางเนาะ ตะกี้จะเป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ่าวสอนเคยจบเรียนจบประถมจากโรงเรียนนี่แหละเนาะ ก่อนที่จะไปอยู่ เวียงจันทน์แล้วก็มาอยู่ท่าแขก ตอนนี้เพิ่นขยายเป็นโรงเรียนมัธยม มีแต่ม.ต้นเนาะม.1ฮอดม.4 มัธยมปลายยังบ่มีเนาะ โรงเรียนเก่า ของบ่าวสอนที่ เคยเรียนอยู่นี่ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดทางลงบ้านแล้วเนาะบ้านนายางใต้ แวงน้ำบาก ฮอดทางเข้าบ้านของบ่าวสอนแล้วเนาะจะมีป้ายบอกเด้อพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมา จะมีป้ายบอกเนาะนี่เห็นบ่ ชาวบ้านนายางใต้ยินดีต้อนรับ Welcome to Handicraft Village นายางใต้จะมีป้ายเป็นภาษาลาวและภาษาอังกฤษเนาะ อยู่ในบ้านจะมีโฮมสเตย์เนาะสามารถ พักนำประชาชน ภายในบ้านได้เนาะ กินอยู่กับประชาชนได้เนาะ นี่วิวทิวทัศน์ธรรมชาติของบ้านของบ่าวสอนเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะนี่ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติทุ่งนาป่าเขา กำลังเขียวสนงดงามพี่น้องอันนี้เป็นทางลงบ้านปู คอนกรีตเรียบร้อยเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางไปบ้านนายางเหนือเนาะ แล้วก็ไปบ้านอื่นๆอีกมีหลายบ้านเนาะ ทางด้านหน้าของพี่น้องแม่นทุ่งนาเนาะทุ่งนายางพี่น้อง เรียกว่าทุ่งนายาง คำว่านายางเนาะจะมีที่มาเนาะตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ ก็คือ ตะกี้บริเวณทุ่งนานี่แหละจะมีนกยางขาวหลาย นกยางขาวนะมันบินไปบินมาตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่หลายเป็นฝูงเป็นร้อย เป็นห้อยหลายห้อยตัวแล้ว คนก็เลยใช้ชื่อว่า นายาง เนาะจนมาฮอดปัจจุบันนี้ แล้วก็ชนบ้านคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนี่ก็เป็นชนเผ่าลื้อ ที่อพยพมาจาก 12 พันนาเนาะตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าสู่ฟังแหละ12 พันนา ยุนนานจากยุนนานสปจีนเนาะ จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ได้ 200-300 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ประชาชนภายในบ้านก็จะ เป็นลื้อผสมลาวแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาอยู่ที่โดนแล้วเนาะ และคนอยู่ในบ้านเพิ่นก็จะมีอาชีพ ในการ ตำหูกทอไหมเฮ็ดหัตถกรรมตำแผ่นแพรเนาะแล้วก็ ปลูกยางพารากรีดยางขายเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็บ้านนี้เป็นบ้านท่องเที่ยวเนาะเพิ่นเปิดเป็นบ้านท่องเที่ยว เมื่อประมาณหลายปีก่อนละมาซอนกัมพูชาเนาะ เป็นบ้านท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนักท่องเที่ยว ทั้งคนลาวและต่างประเทศสามารถเดินทางมาเลาะมาเที่ยวแล้วก็มานอน มีโฮมสเตย์นะมานอนพักอยู่นำประชาชนได้เนาะพี่น้อง ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวชาว ญี่ปุ่นไต้หวันฝรั่งอังกฤษชาวไทยก็มาหลายเนาะยูทูบเบอร์ไทยชื่อดังหลายๆคนก็มา เป็นต้นว่าแน่ออนทัวร์แม่ของออนทัวร์เนาะเบียร์ชิป แต่ก็ยูทูบเบอร์ลาวก็มาหลายคนคือกันเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เข้าไป ในบ้านก่อนเนาะ อันนี้เป็นทางคอนกรีตนะเนาะ เป็นปูเบตงเนาะ ปูเอาปูนซีมังแหละมาเฮ็ดมาปูแต่ที่จะเป็นทางแดงลงไปมันจะมื่นบ่มันสั้นเนาะ มันสั้นยามฝนนี่ มันจะมื่น ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเลยเนาะเป็นบ้านน้อยๆสงบสงบเนาะแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่าน นี่แม่น้ำลา น้ำก็ขุ่นตอนนี้ เอาละ บ้านน้อยๆ สังเกตจะบ่มีหัวเนาะเฮือนแต่ละหลังคานี่จะบ่มีหัว จะบ่มีหัวพี่น้องเนาะ ฮอดเฮือนแล้วตอนนี้